ตูนมีอะไรกินบ้างอะหิว โอ้โห ยังไม่ได้ต้มน้ำซุปเลยเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบ่นขอเวลาเพียงแค่1 นาทีเท่านั้น แค่เทซุปชาบูเข้มข้นของเพียวฟู้ดผสมกับน้ำร้อนก็ได้ซุปชาบูอร่อยๆไว้ทาน ง่ายมาก
อร่อยง่ายสะดวกประหยัด ว่าแต่ตูนสั่งซื้อจากที่ไหนมาเนี่ย
นี่เลย แค่ add ไลน์กดช็อปผ่าน My Shop เลือกสินค้าที่ต้องการ แถมใส่โค้ด Pure Foods Mania ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 5% ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกกันซะหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะ ขอไลค์ด้วย
ขอซับด้วยนะครับเรามาเริ่มที่ข่าวแรกเลยนะครับนั่นคือเรื่องของ LA Lakers กันสักหน่อยหลังจากที่พวกเขาเนี่ยแพ้ใน preseason นะครับ4เกมติดต่อกันแล้วแฟรงค์โวเกิลเนี่ยได้ออกมาพูดถึงการพ่ายแพ้นะครับว่าเขาไม่ได้กังวลอะไรมากมายครับแล้วก็ได้พูดถึง lebron james ว่าในช่วง2เกมสุดท้ายใน preseason เนี่ยตัวของ lebron james เนี่ยต้องการที่จะลงสนามทำการแข่งขันนะครับและเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าทีมของพวกเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนในการปรับปรุงการเล่นเกมบุกครับในฤดูกาลก่อนๆเนี่ยเราจะเห็นการลากบอลต่างๆใช่ไหมครับแต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเขาจะเน้นการจ่ายบอลถ่ายบอลให้มากขึ้นครับเหล่านี้เนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนไปเขาบอกว่ามันจะเต็มไปด้วยการผิดพลาดแบบนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนพอเห็นการ turnover ของ Russell Westbrook แล้วปวดหัวเกมแรกซัดไป6เกม2ซัดไปอีก9 2เกมรวมกัน15ครั้งแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาจะออกมาพูดเหมือนกับแบบไม่ได้เครียดอะไรมากมายนะครับแต่เชื่อเถอะครับว่านักกีฬาระดับนี้เนี่ยเขาก็ต้องรู้ดีครับว่าเขาควรจะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแบบไหนหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับว่าอยากจะให้แอดมินเนี่ยทำเรื่องข้อสังเกตต่างๆของ LA Lakers เหมือนที่ทำกับ Chicago Bulls Miami Heat หรือว่า Warrior อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆตรงนี้นะครับว่าขอเวลาอีกนิดนึงครับอยากจะเห็นทั้ง3คนครับ Big 3ทั้ง3คนว่าจะเป็น LeBron James Russell Westbrook แล้วก็ Anthony Davis เนี่ยลงสนามพร้อมๆกันสักหน่อยครับอยากจะดูว่าการเล่นของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนถ้าเกิดสมมติว่า Russell Westbrook เป็นคนถือบอลหลักเนี่ยและการเล่นในภาพรวมจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าเกิดเล่นไม่ดีแล้วให้ LeBron James เนี่ยขึ้นมาเป็นคนถือบอลหลักแบบปกติเกมทรงของ Lakers เนี่ยจะเป็นแบบไหนเหล่านี้เนี่ยน่าจับตามองมากกว่าครับดังนั้นเพื่อนๆที่เป็นแฟน LA Lakers เนี่ยอย่าเพิ่งกังวลนะครับแม้ว่าล่าสุดตัวของ LeBron James เนี่ยเขาจะออกมาพูดนะครับว่าเขาไม่ได้แคร์เกมการแข่งขัน preseason หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาแคร์การซ้อมนอกสนามมากกว่าแต่จริงๆอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าการซ้อมร่วมกับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงแต่การที่ซ้อมปุ๊บเนี่ยและเอามาใช้งานจริงในเกมการแข่งขันเนี่ยถือว่ามีค่ามากกว่านะครับแล้วก็สำคัญมากกว่าดังนั้นแม้จะเป็นช่วงแค่ preseason ก็ตามเนี่ยเราก็เลยยังแปลกใจครับว่าทำไมทางแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาถึงไม่ใช้ Big Three ทั้ง3คนลงสนามพร้อมๆกันให้เราเห็นกันสักหน่อยอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยทำไมถึงไม่ใช้บางเกมให้ Russell Westbrook ลงกับ lebron James แล้วก็เอาแอนโทนีเดวิสพักบางเกมให้ Russell Westbrook กับแอนโทนีเดวิสลงแล้วก็เอา lebron James พักเราคาดหวังนะครับว่าในช่วง2เกมสุดท้ายใน preseason ที่เหลืออยู่เนี่ย พวกเราจะได้เห็น Big Three ทั้ง 3 คนครับลงสนามพร้อมๆกัน และจะมาทำข้อสังเกตของ LA Lakers ให้เพื่อนๆชมกันครับในส่วนของมาลิกมังนะครับแฟรงค์โวเกิลก็ได้บอกมาแล้วนะครับว่าตัวของมาลิกมังเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณโคนขาหนีบครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้ใน preseason ที่เหลืออยู่ต้องพักประมาณ 1 อาทิตย์นะครับแล้วค่อยมาประเมินอาการอีกทีว่าจะพร้อมลงสนามทำการแข่งขันในช่วงเปิดฤดูกาลหรือเปล่าเราต้องมาติดตามชมกันและล่าสุดก็ยังมีอีกครับปัญหานั่นก็คือทาเลนฮอตตันทักเกอร์ครับต้องเตรียมตัวเข้าสู่การผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วโป้งขวานะครับรู้สึกว่าจะมีอาการเส้นเอ็นฉีกนิดนึงครับต้องผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บจะได้กลับมาได้เร็วๆครับทำให้ตอนนี้เนี่ย LA Lakers เนี่ยขาดทั้งเทรเวอร์อาริซาทาเรนฮอตตันทักเกอร์และก็มาลิกมังนะครับส่วนทั้ง 3 คนจะกลับมาได้เมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
เราไปต่อกันที่ชิคาโกบูลส์กันซะหน่อยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ พวกเราได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับชิคาโกบูลส์ไปเพราะความร้อนแรงของพวกเขาในช่วง preseason เนี่ยทำให้เอ็นบีเอสนใจ และก็ได้บอกว่าแพทริกวิลเลียมเนี่ยนะคะที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายพลิกอย่างรุนแรงเนี่ยต้องพักอย่างน้อย 4-6 สัปดาห์ เราไม่น่าจะได้เห็นเขาลงทำการแข่งขันในช่วงต้นฤดูกาลแต่ล่าสุดค่ะการฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยเป็นไปได้ดีกว่าที่ทีมคาดคิดไว้มาก อาจจะเป็นเพราะว่ายังอายุน้อยนะคะ ร่างกายเนี่ยเลยตอบสนองจากการรักษาได้เป็นอย่างดี เลยเป็นไปได้ว่าเกม preseason สุดท้ายค่ะที่จะเจอกับเมมฟิสกริซลี่วันเสาร์7โมงเช้าเนี่ยถึงตอนนั้นจะเลย 4 สัปดาห์ไปแล้ว พวกเราอาจจะได้เห็นเขาลงสนามทำการแข่งขันแม้ตัวตุนเนี่ยจะคิดว่าจริงๆแล้วพักไปก่อนค่ะฤดูกาลเริ่มเนี่ยแล้วค่อยลงทำการแข่งขันก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราเห็นเขาลงทำการแข่งขันเนี่ยนั่นหมายความว่าร่างกายของเขาพร้อมนะคะ อาการบาดเจ็บเนี่ยไม่หลงเหลืออยู่แล้ว ในส่วนนี้เจวอนเต้กรีนเนี่ยก็จะกลับไปเป็นบทบาทสำรองช่วยทีมต่อไปนะคะ เราก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อไปค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีของทีมค่ะ แบบนี้นะคะ5ตัวจริงเนี่ยจะลงตัวมากกว่าค่ะ
ฟังข่าวดีๆของแอดมินตูนะครับเราไปต่อกันที่ข่าวแย่ๆกันบ้างครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าแฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยน่าจะได้เห็นข่าวนะครับที่มีอดีตนักบาส NBA กว่า 18 คนนะครับรวมถึงภรรยาของเขาจาก1ใน 18 คนนั้นด้วยพวกเขาโดนจับนะครับแล้วก็ตั้งข้อหาในการโกงสวัสดิการทางด้านสุขภาพของทาง NBA มูลค่ากว่า 4 ล้านเหรียญครับหลักๆแล้วเนี่ยนะพวกเขาเนี่ยทำใบเสร็จปลอมครับแล้วก็ไปเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลต่างๆครับโดยเฉพาะเรื่องค่าทำฟันมีตัวอย่างนะครับทางการเนี่ยเขาออกมารายงานว่ามีนักกีฬาอยู่คนหนึ่งครับทำรายงานว่าไปทำครอบฟันนะครับ 48,000 เหรียญครับทำฟัน 8 ซี่เนี่ยทำครอบฟันทำรากฟันเทียมต่างๆเนี่ยเพราะว่าการทำฟันในอเมริกาเนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีว่ามูลค่าแพงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแค่ check up ธรรมดาหรือจะเป็นการขูดหินปูนก็ตามครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยร่วมหมื่นแต่ในกรณีของนักบาส NBA คนนี้เนี่ยนะครับเขาเบิกเงินกว่า 48,000 เหรียญนะครับเป็นล้านน่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้ทำจริงนะครับตัวของเขาเนี่ยนักกีฬาคนดังกล่าวคนนี้เนี่ยว่ากันว่ากำลังทำการแข่งขันบาสเกตบอลอยู่ที่ไต้หวันครับทางการเนี่ยเขาตรวจสอบหมดเลยนะครับการเดินทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นอีเมลว่าจะเป็น GPS ของโทรศัพท์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามข่าวยังบอกอีกนะว่าหัวโจกของเรื่องนี้เนี่ยนั่นคือเทอร์เรนซ์วิลเลียมเทอร์เรนซ์วิลเลียมเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหรอกครับเพราะว่าศักยภาพในการเล่นของเขาเนี่ยถือว่าไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่แม้จะเป็นอดีต draft อันดับที่ 11 ปี 2009 ก็ตามจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยนะว่ากันว่าเกิดในปี 2017 ตัวของเทอร์เรนซ์วิลเลียมเนี่ยเขาแจ้งทางลีกไปครับว่าไปทำการรักษาอาการบาดเจ็บที่หลังเหมือนเป็นการยืดกระดูก ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ไปทำนะครับเขาก็ปลอมใบเสร็จแบบนี้นะครับแล้วก็เซ็นไปพอส่งไปปุ๊บเนี่ยสักพักนึงก็มีเงินกลับเข้ามาให้กับ account ของเขาครับมันก็เลยทำให้เป็นโอ้โหเฮ้ยทำได้เว้ยทำเป็นขบวนการเลยคราวนี้ก็ไปชักชวนเพื่อนเข้ามาครับแล้วพอทำไปปุ๊บมูลค่ามันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเจ้าตัวเนี่ยก็เก็บเป็นค่าคอมมิชชั่นเรียกว่าทำเป็นล่ำเป็นสันเลยครับมูลค่าเนี่ยเป็นล้านๆเลยนะครับแต่ที่เซ็งแล้วก็ผิดหวังมากที่สุดนะครับมีนักกีฬาอยู่ 2 คนครับที่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดนั่นคือ Big Baby นะครับเกรนเดวิสของ Boston Celtics รวมไปถึงโทนี่อาเลนอีกหนึ่งคนครับนี่คือระดับแชมป์นี่คือนักกีฬาที่เป็น All Defensive Team ของ NBA ถึง 6 ครั้งนะครับ 6 สมัยไม่ธรรมดา แม้กระทั่งโคบี้ไบรอันเนี่ยยังชื่นชมโทนี่อาเลนเลยว่าเวลาเขาเจอกับโทนี่อาเลนเนี่ยโทนี่อาเลนคือผู้เล่นเกมรับที่เขารู้สึกว่าโอ้โหโหดแล้วก็เหนียวที่สุด แต่สุดท้ายต้องมาทำแบบนี้ครับไม่น่าเชื่อเลยทางเมมฟิสกริซลี่เนี่ยกำลังจะ retire เบอร์เสื้อให้กับตัวของโทนี่อาเลนนะครับพอเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าทางทีมเมมฟิสกริซลี่เนี่ยเขาจะยกเลิกเลยหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มากๆครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกแย่จริงนะคะ สวัสดิการเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทาง NBA เนี่ยตั้งใจจะมอบให้กับนักกีฬาทุกคนในลีกทั้งที่กำลังเล่นอยู่นะคะ หรือว่า retire ไปแล้วทำให้ในอนาคตเนี่ยตูว่าจะต้องเจอขั้นตอนต่างๆเนี่ยมากมายแน่นอนในการเบิกจ่าย
ใช่
สงสารคนที่จะต้องใช้แล้วก็ใช้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยโดนเพิ่มขั้นตอนแน่นอน เป็นเพราะความโลภค่ะพอทำได้แล้วเนี่ยก็ติดใจก็ยิ่งทำอีกโทนี่แอลเลนเนี่ยนะคะเขาทำเงินจากสัญญา NBA เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 40-41 ล้านเหรียญเลยนะคะ แปลงเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 1,200 ล้านบาทต่อให้หักภาษีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหเงินก้อนโตขนาดนี้ในการใช้ชีวิตประจำวันตูนว่ามันมากมายมหาศาลเหลือเกินแล้วค่ะ
พอพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยนะครับเราไปต่อกันที่เรื่องของเบนซิมมอนส์กันสักหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเอเจนต์ส่วนตัวของเขาอย่างริชพอลเนี่ยได้มีข่าวนะครับว่าได้มีการติดต่อกับทางทีม Sixers เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีการพูดคุยครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแววๆมาว่าภายในอาทิตย์นี้เนี่ยครับเราอาจจะได้เห็นการรายงานตัวของเบนซิมมอนส์ก็เป็นไปได้ครับนี่คือไม้แข็งนะครับอย่างที่บอกว่าทาง Sixers เนี่ยเขาเล่นไม้แข็งเลยไม่ยอมจ่าย 25% จากสัญญานะครับในก้อนที่ 2 ของตัวเขาเนี่ย 8.25 ล้านเหรียญพอไม่จ่ายแบบนี้ปุ๊บเอาละชักเครียดแล้วริชพอลกับทางเบนซิมมอนส์เนี่ยคงมีการพูดคุยเลยเฮ้ยเอาไงดีวะตอนนี้เนี่ยเงินยังไม่ยอมเข้ามาเลยแถมไม่ยอมลง preseason เนี่ยว่ากันว่านะครับรวมเกมวันนี้ด้วยที่เขาเจอกับ Brooklyn Nets เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเบนซิมมอนส์เนี่ยเงินหายไปกว่าร่วม 1 ล้านเหรียญแล้วนะครับหรือว่า 32-33 ล้านบาทเนี่ยแหละครับมหาศาลมากๆนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุครับว่าสุดท้ายแล้วทางริชพอลก็เลยตัดสินใจพูดคุยกับทางทีมอีกทีหนึ่งไม่อย่างนั้นเนี่ยเกมเกมหนึ่งหายไป 360,000 เหรียญ 360,000 เหรียญแบบนี้เนี่ยไม่ดีแน่นอนครับแต่พวกเราแฟนบาสเนี่ยนะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่าหลังจากที่เบนซิมมอนส์เนี่ยเขามารายงานตัวกับทางทีม Sixers แล้วจริงๆเนี่ยปฏิกิริยาของคนในทีมจะเป็นยังไงแฟนๆของทีม Sixers จะเป็นยังไงยังรับเขาได้อยู่หรือเปล่าปากเนี่ยบอกว่าคิดถึงอยากจะให้เขากลับมาร่วมทีมแต่พอกลับมาจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นสภาพแบบไหนเราต้องมาติดตามชมกันนะครับแต่สุดท้ายครับสิ่งที่ทาง Rich Paul แล้วก็ทาง Ben Simmons เขาตัดสินใจทำแบบนี้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่ยอมเนี่ยไม่ยอมเข้ามารายงานตัวไม่ยอมที่จะมาเล่นหรือว่ามาซ้อมหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับการเทรดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก มากๆครับเรายังไม่รู้นะครับว่าตัวของเบนซิมมอนส์หลังจากรายงานตัวกับทางทีมแล้วเนี่ยเขาจะลงสนามทำการแข่งขันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่ลงสนามทำการแข่งขันเลยสักเกมเนี่ยการที่จะเทรดเนี่ยมันยากมากๆนะครับไม่เห็นผลงานไม่รู้ว่าตัวของเบนซิมมอนส์พัฒนาการยิงหรือเปล่าเนี่ยทีมที่ต้องการจะเอาเขาไปร่วมทีมแล้วต้องเสียสิทธิ์ draft เสียอะไรมากมายแบบนี้เนี่ยเขาก็คิดหนักแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของทั้งสองฝ่ายนะครับทางเบนซิมมอนส์เองก็ได้เงิน ในส่วนของ Sixers เนี่ยก็พยายามมองหาการเทรดที่มากขึ้น แต่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยนะครับมองว่าตัวของเบนซิมมอนส์เนี่ยคงยังไงก็คงอยู่กับ Sixers ค่อนข้างยากแล้วล่ะแต่การที่จะเทรดเนี่ยก็ยากเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเรายังคงไม่เห็นนะครับจนฤดูกาลเปิดเนี่ยนั่นหมายความว่าดาเรลมอรีเนี่ยเขารอจนหลัง 15 ธันวาคมอย่างที่บอกครับลากไปจนถึงก่อนเส้นตายการเทรดเนี่ยนักกีฬาที่เซ็นสัญญาในช่วง free agent ก่อนหน้านี้นะในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยจะสามารถขยับได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลัง 15 ธันวาคม หลัง 15 ธันวาคมเราน่าจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นครับในเรื่องของเบนซิมมอนส์ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไปอยู่ทีมไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยอนาคตที่จะไปอยู่กับทางทีม Sixers ยาวๆเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วล่ะครับมารอติดตามชมกันต่อครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวรอบๆลีกค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ G ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ